ไม่ได้ได้มาเพราะจับฉลากนะคะเขาต้องมีการร่ำเรียนกันมาหลายปีแต่มีพระรูปหนึ่งเขาอยากเป็นหมอค่ะแล้วก็ใช้วิธีอุ้ยทั้งตอกทั้งจับทั้งนวดแล้วข้างล่างย่างไฟแทนที่จะหายปรากฏว่าคนน่ะเกือบตาย
นี่ของที่ pre-order จาก Air Asia Super App
บริการอื่นเราก็มีเรียกรถก็ได้ จองร้านอาหารก็เด็ดจองโรงแรมก็โดนไปยุโรปก็ดีมีหลายสายการบินเที่ยวคุ้มเดินทางครบจบในแอปเดียว Air Asia Super App
ใหม่ Makro Pro Turn Pro ได้แล้ววันนี้สั่งขายคุ้มอย่างโปรในแอปเดียวโหลดเลย
โค้กลุ้นซ่ากับ K-POP ลุ้นรางวัลใหญ่แพ็กเกจ K-POP ทัวร์และรางวัลอื่นรวมกว่า สามสิบห้า ล้านบาทเพียงซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาเหลืองหรือโค้กกระป๋องสแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วงลุ้นเลยวันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายนนี้
คุ้มอย่างโปร รับ Pro Point แลกสิทธิพิเศษเพียบโหลด Makro Pro เลย
ถ้าแต่ละวันต้องเจอกับความอ่อนล้าอ่อนเพลีย วีรค่า Performance สำหรับผู้มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียช่วยบำรุงร่างกายและระบบประสาทมีวิตามิน บี รวมวิตามิน ซี และแร่ธาตุรวม สิบสอง ชนิดวีรค่า Performance เม็ดฟูเพียงวันละ หนึ่ง เม็ดขอแนะนำแบบซอง สอง เม็ดเพียง สามสิบเก้า บาท
ฟิลลี่ทวินช็อกโก้กลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่สองชิ้นจัมโบ้อร่อยฟินช็อกโก้ฟรุตตี้
พอเหอะ
ที่โฮมโปร
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมาก เย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย
ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม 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 อืมตำนัวอร่อยจริงๆค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
ใหม่ไดกิน Max Inverter ไม่ต้องกลัวจิ้งจกไม่กวนใจทนมากทนเย็นเร็วเต็ม max ไดกิน
งานเร่งช่างเท
ได้เวลาไบรท์ดื่มสก๊อตซุปไก่ทั้งสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสูตรผสมถั่งเช่ามีไทโรซีน
อร่อย
พิเศษสก๊อตร้อยสองขวดรับ coin สิบห้าเหรียญถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเองใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love
Apache ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยูที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่ ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care
ดาวนี่ซันไรส์เฟรช ถ้าตากข้ามคืนทำให้ผ้าเหม็นอับ แค่ใช้ดาวนี่ซันไรส์เฟรชแม้ตากในร่มข้ามคืนผ้าก็หอมเหมือนตากแดด มั่นใจใช้ดาวนี่ จับคู่ความอร่อยฟิน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
คงจะดีถ้าน้ำมันเครื่องของรถคู่ใจ ยึดเกาะกับเครื่องยนต์แน่นเหมือนแม่เหล็กเพื่อสร้างเกราะป้องกัน แต่จะเป็นไปได้เหรอ Castrol Magnatec ที่มีนวัตกรรม Dual Lock เทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะเข้ายึดเกาะเสมือนแม่เหล็ก และประสานตัวกัน เพื่อสร้างสนามพลังแห่งการปกป้องที่แข็งแกร่ง ช่วยปกป้องอย่างต่อเนื่องทันทีที่สตาร์ท Castrol Magnatec ปกป้องไม่มีหยุดทุกครั้งที่สตาร์ท พบกันที่ศูนย์บริการทั่วประเทศ
เพราะความสุขไม่มีวันเกษียณ มาให้ตาอุ้ม ครั้งแรกของ Ensure Go ที่มี เอช เอ็ม บี พร้อมโปรตีนคุณภาพดี โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ Ensure Go มี เอช เอ็ม บี
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim ใหม่ Honor X Series ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท Honor X Series ซื้อปุ๊บคุ้มปั๊บ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พระสามารถแตะตัวสีกาได้ไหม ถ้าหากว่าเขาจะสึกออกไปไปเป็นหมอรักษามันจะดีกว่าไหม
หมอเนี่ยบางคนเป็นความฝันในวัยเด็กเลยนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ของพระรูปนี้ด้วยหรือเปล่าที่ตัวเองอยากจะเป็นหมอแต่ว่าไม่ได้ร่ำเรียนมาทางหมอตัวเองเป็นพระแต่ว่าพยายามจะรักษากับบุคคลที่เขามีอาการเจ็บป่วยค่ะเรื่องนี้แบ่งได้ออกเป็นหลายประเด็นเลยคุณผู้ชมว่าหมอไปรักษาคนเจ็บได้ไหม
อืม
คุณเคยได้ยินป่ะที่หลายคนเขาขนานนามว่าอุ้ยหมอเทวดาหยิบตรงนั้นจับตรงนี้หายมันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงกับข้อที่สองที่ตามมาก็คือพระที่อยากเป็นหมอเนี่ยใช้มือเปล่าๆเดี๋ยวจับเดี๋ยวบีบเดี๋ยวนวดสีกาได้หรือไม่เพราะว่ามือตรงที่จับเนี่ยคุณผู้ชมคนที่เข้าไปรักษาเนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นผู้หญิงนะอย่างเคสเนี้ยเขาเป็นอัมพฤกษ์ช่วงล่างเนี่ยอาจจะไม่สามารถเดินเหินได้สะดวกใช้มือเนี่ยบีบก้นสีกาเพื่อเป็นการนวดให้ค่ะ
ใช่